สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 7 มิถุนายน 2566 เมื่อวานนี้ คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับได้นำว่าที่สสทั้ง 32 เขตและก็สกนะครับได้ไป ประชุมร่วมกับทางกทมทางผู้ว่าชัชชาติ พร้อมกับทีมผู้บริหาร เพื่อที่จะ ทำงานร่วมกันกำหนดนโยบายช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลว่า ในส่วนของกทม มีปัญหาอะไรบ้างในส่วนของว่าที่รัฐบาลใหม่ พอที่จะ แก้ไขอะไรยังไงได้บ้างมีนโยบายอย่างไรอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เกิดภาพเช่นนี้นะครับซึ่ง ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆเป็นการประชุมเพื่อแก้ปัญหาจริงๆเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว และที่จะเกิดขึ้นใหม่ นะใช้เหตุใช้ผลในการแก้ปัญหาใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหา ไม่ใช้อารมณ์ในเมื่อวานการประชุม ก็เป็นไป อย่างชื่นมื่นเป็นไปด้วยดี นะถือว่าเป็นภาพที่สวยงามถ้าใครเห็นแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกประทับใจ นะ ทั้งอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมก็เป็น ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งและก็ได้รับเสียง จากประชาชนอย่างท่วมท้นถล่มทลาย ในขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ได้รับ เสียง จากประชาชนมากถึง14ล้านเสียงด้วยกันนะครับที่เลือกพรรคก้าวไกล ไม่ใช่ว่าพรรคอื่นไม่ดี แต่เรากำลังพูดถึง ประชาธิปไตย ใครที่ได้รับเสียง มากอันดับหนึ่งพรรคนั้นก็ควรที่จะมีความชอบธรรมในการ จัดตั้งรัฐบาล เมื่อวานผมมองว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ในการประชุมร่วมระหว่าง พรรคก้าวไกล ซึ่งนำ โดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็ผู้บริหารและก็ ว่าที่สสกทม 32 เขตนะเกือบครบนะ แพ้ไปเขตเดียวคือเขตที่ 20 นะครับแพ้สสอิ่มไป 4 คะแนนนะครับ ได้เข้าร่วม ประชุมกับทางคุณชัชชาติ นะ คุณชัชชาติผู้ว่ากทมก็ได้นำเสนอ ปัญหาต่างๆไป 21 ข้อและทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ได้ กล่าวถึงนโยบายของ พรรคก้าวไกล ซึ่ง จะต้องเอามาประสาน กันให้ได้นะนอกจากนี้ก็ยังได้ตั้ง Transition Team ก็คือคณะทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับโดยมีคุณพิจารณ์เนี่ยซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคให้ทำหน้าที่เป็นประธานของทางส่วนของก้าวไกล นะ ส่วนของกทมก็จะมีอาจารย์ต่อศักดิ์ เป็นประธานที่ปรึกษาแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นประธาน ทีมเปลี่ยนผ่านนะในส่วนของกทม ผมมองว่านี่คือภาพที่ เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นภาพที่ คนกรุงเทพและคนไทยอยากจะเห็น นะอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้นก็ได้นะและหลังจากนี้ก็อยากจะให้มี อีกหลายๆครั้งนะในการทำงานร่วมกันระหว่าง ท้องถิ่นกับ รัฐบาลกลาง นะ อาจจะเบื้องต้นก็คือ กทมกับว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ เมื่อวานมีสิ่งที่ อาจจะเป็นเรื่องใหม่นิดหนึ่งในการนำเสนอของ ว่าที่รัฐบาลใหม่หรือว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเมื่อวานผมฟังแล้วก็ได้เสนอ ในเรื่องของ นายกเขต นะหมายความว่า ให้มีการเลือกตั้ง นายกเขตนะครับ นี่เป็นเรื่องใหม่มากนะครับเป็นเรื่องใหม่มาก นอกจากเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วยังเสนอให้มีการเลือกตั้งนายกเขตซึ่งปัจจุบันเนี้ยมาจากการแต่งตั้งปัจจุบันไม่ได้เรียกนายกเขตปัจจุบันนี้เรียกว่า ผู้อำนวยการเขตนะมี50เขตเนี่ย